สถานีวิทยุอสก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เพื่อเปิดโอกาสให้ประสบกนิกรมีช่องทางในการติดต่อกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องผ่านขั้นตอนตามพิธีการ พระองค์ทรงใช้สถานีวิทยุนี้เพื่อเป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้กับประชาชน โดยเฉพาะเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่สำคัญ เช่นโรคโปลิโอระบาดในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หรือวาตภัยที่แหลมตะลุมพุกได้เป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือผู้ประสบเคราะห์กรรมจนก่อเกิดเป็นมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในเวลาต่อมา ด้วยสองมือของพ่อนี้ สถานีวิทยุอสยังคงกระจายเสียงเป็นประจำอยู่จนถึงปัจจุบัน เพื่อบริการประชาชนและเป็นสื่อกลางของน้ำพระราชฤทัยที่ทรงเป็นห่วงประชาชนทุกหมู่เหล่า